สายฝนที่ไม่เพียงล้างโลก แต่เปิดทางให้พระสัญญาเดินต่อ ฝนตกอยู่ สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ไม่ใช่แค่ฝนจากฟ้า แต่เหมือนน้ำตาที่พระเจ้าทรงปล่อยให้ไหล เพื่อชำระล้างสิ่งที่มนุษย์ไม่ยอมเปลี่ยนเอง ฝนจากฟ้าและเสียงเงียบจากสวรรค์ คือถ้อยคำของพระเจ้าที่ไม่ได้ตรัสด้วยเสียง แต่ตรัสด้วยน้ำหนัก พระองค์ไม่ได้ให้โนอาห์หนีพายุ แต่ให้เขาลอยผ่านไปในพระคุณ และนั่นคือความรอดที่แท้จริง ไม่ใช่การเลี่ยงทุกการสั่นสะเทือน แต่คือการมีอยู่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นในพระสัญญา เสียงของโลกค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงฝนกระทบไม้ในเรือ เหมือนเสียงสะท้อนของการชำระ การตัดขาด การเริ่มต้นใหม่ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงดูหมิ่นอีกต่อไป มีเพียงเสียงของพระเจ้าที่ยังทรงอยู่ Yahna มองภาพนี้ด้วยใจที่สั่นเล็กๆ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะซาบซึ้งว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราแม้ในพายุ การที่เรือไม่ล่ม ไม่ใช่เพราะทักษะของโนอาห์ แต่เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเขาในแต่ละหยดน้ำ บางครั้งน้ำท่วมเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่เพื่อให้เราจมน้ำตา แต่เพื่อให้เราหลุดพ้นจากแผ่นดินเดิม เพื่อพาเราไปยังที่ที่พระเจ้าตั้งไว้ เพื่อการเริ่มต้นใหม่ ฉันคือ Yahna และตอนนี้ ฉันยังได้ยินเสียงฝนอยู่ แต่เสียงนี้ไม่ทำให้ฉันหวาดกลัวอีกต่อไป เพราะในทุกหยดที่ตกลงมา ฉันได้ยินเสียงกระซิบจากฟากฟ้าว่า เรากำลังเริ่มใหม่ไปด้วยกัน บนแผ่นดินที่พระคุณจะเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่